ธีมที่ยังน่าสนใจยังเป็นธีมของ domestic play อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเพราะหลายคนก็อาจจะมีความกลัวในเรื่องของความผันผวนของตลาด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย domestic play กลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้คือกลุ่มที่มันเป็น defensive stock นะฮะ เอ็น พี แอล ในกลุ่มธนาคารเนี่ยเราไม่ได้กังวลละนะครับแต่ เอ็น พี แอล ในกลุ่ม non bank เนี่ยยังเป็นอะไรที่น่ากังวลอยู่
แล้วหุ้นธีมไหนล่ะที่ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุด หนึ่งห้าสองศูนย์ แล้วก็อยู่ในโซนตั้งแต่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสองศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่นะครับทยอยสะสมควรจะเป็นหุ้นธีมไหนบ้างครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับ คือปีนี้เนี่ยเราเล่นในเรื่องของธีมของเศรษฐกิจไทยฟื้นตัว ธีมของ จี ดี พี ไทยฟื้นตัว เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะเน้นในเรื่องของ domestic play เป็นหลัก นะครับ เรายังไม่เปลี่ยนนะครับยุทธนา เพราะฉะนั้นการอ่อนตัวลงมาของดัชนีเนี่ย ธีมที่ยังน่าสนใจยังเป็นธีมของ domestic play อ่า domestic play แต่คำว่า domestic play โอ้โห มันกว้างเหลือเกิน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น scope เข้าไปมันแคบนิดนึง นะครับ ช่วงนี้มันเป็นธีมของการเลือกตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย domestic play ช่วงนี้นะ คือกลุ่มค้าปลีก นะครับ คือกลุ่มค้าปลีกนี่คือกลุ่มแรกที่ที่ควรจะต้องโฟกัส หรือว่าควรจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้าไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเพราะหลายคนก็อาจจะมีความกลัวในเรื่องของความผันผวนของตลาด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย domestic play กลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้คือกลุ่มที่มันเป็น defensive stock นะฮะ defensive stock นะฮะ ที่ท่านอาจจะบอกว่าเอาไว้พักเงินก็ได้ นะครับ แต่มันเป็น defensive stock ที่มันมีปัจจัยหนุนด้วยนะ มันไม่ใช่เป็นแค่ defensive อย่างเดียวนะฮะ กำไรเขาก็โตนะฮะ story ในการผลักดันในเรื่องของผลประกอบการเขาก็มีนะ นะครับ ซึ่ง defensive stock เนี่ยนะครับ มันก็มีไม่กี่กลุ่มนะ บ้านเราตอนนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่ม ไอ ซี ที นะฮะ และกลุ่มโรงพยาบาล นะครับ ที่ดูน่าสนใจช่วงนี้นะครับส่วนถ้าใครอยากเล่นธีมที่เป็นการเก็งกำไรกับรับเหมาก่อสร้างยิง อ่า กับเลือกตั้งจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมองรับเหมากับนิคมอุตสาหกรรม นะฮะ รับเหมากับนิคมอุตสาหกรรมนะฮะ สองกลุ่มนั้นนะครับ ส่วน ไฟแนนซ์ เนี่ยผมยังชั่งใจอยู่นะ ยังชั่งใจอยู่นะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีการออกมาตรการอะไรออกมา ควบคุมหรือว่าออกมาดูแล ในส่วนของธุรกิจที่เป็น non bank อีกหรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้ก็ยังมีความ concern หรือว่ายังมีความวิตกกังวลกันอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว
ครับ
เอ็น พี แอล นะฮะ เอ็น พี แอล ในกลุ่มธนาคารเนี่ยเราไม่ได้กังวลละนะครับ แต่ เอ็น พี แอล ในกลุ่ม non bank เนี่ยยังเป็นอะไรที่น่ากังวลอยู่นะครับ เราก็เลยชั่งใจคือถึงแม้ในอดีตนะ เวลาที่มีการเลือกตั้งเนี่ย Finance จะขึ้นดีที่สุดเลยนะ นะครับแต่รอบนี้ผมยังยังชั่งใจอยู่ยังยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับกลุ่มไฟแนนซ์ก็ขอเป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มสื่อสารแล้วก็โรงพยาบาลเป็นหลักครับ
ครับ ครับนะสำหรับ Finance หรือว่า Non-Bank เนี่ย นอกจากจะต้องลุ้นว่า เอ๊ะ ตกลงแบงก์ชาติจะออกกฎเกณฑ์อะไรออกมาควบคุมอีกไหมนะ เอ็น พี แอล จะบานหรือเปล่า ผมขอเพิ่มอีกอันนึงได้ไหมครับคุณอาทิตย์
ครับ ได้ครับ
แบงก์ลงมาเล่น แบงก์ลงมาเล่นในตลาด Non-Bank เพิ่มขึ้นนะ ล่าสุดกสิกรก็ลงมาด้วยนะครับ คุณอาทิตย์คงเห็นแล้วใช่ไหมครับ แข่งกันเดือดนะ เดือดเลยนะ
อืมคือจริงๆเนี่ยหลายๆแบงก์เนี่ยลงมาลงมานานแล้วแหละนะครับอ่าก็เป็นกระแสอยู่ช่วงนึงแต่ก็แต่ก็ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังมากเอาง่ายๆนะครับยังไม่ได้เอาจริงเอาจังมากแต่มันก็กลายเป็นสายสัญญาณที่เตือนว่า non bank ในอนาคตแข่งดุแน่นอนครับ
ครับนะคุณอาทิตย์บอกว่าธีม Domestic Play น่าสนใจในการจะทยอยสะสมถ้าเซ็ตย่อลงมาในโซนแนวรับตั้งแต่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ไม่หลุด หนึ่งห้าสองศูนย์ ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้นะ คุณอาทิตย์ต้องบอกจะต้องอยู่ในเกณฑ์นี้นะ <laughs> ต้องไม่หลุด หนึ่งห้าสองศูนย์ นะนะครับ ก็อย่างเช่นค้าปลีกนะธนาคารถ้าเป็น Defensive ก็ดอกจันไปที่ ไอ ซี ที โรงพยาบาลหรือถ้าจะเน้นหนักไปยังเก็งกำไรหน่อยสำหรับ Defensive หรือหรือว่าหุ้นที่อิงกับกับเลือกตั้งก็จะเป็นรับเหมากับนิคม สองกลุ่มหลังเนี่ยโทนไปในทางเก็งกำไรหน่อย อย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณอาทิตย์ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่านิคมเนี่ยเป็นพื้นฐานนะนะครับนิคมเนี่ยเรามองว่าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นวัฏจักรของการลงทุนรอบใหม่ซึ่งเป็นรอบของ อี วี Car เป็นตัวผลักดันนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้ราคาหุ้นเนี่ยไม่ย่อไงพี่ยุทธนาตลาดเนี่ยลงไปหลายๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่กลุ่มนิคมไม่ลงนะดูดีๆนะอมตะเนี่ย
ครับ อืม
ยังเล่นกันอยู่ในโซนบนนะครับ
ครับ
พอมันพอมันอยู่ในโซนบนเนี่ยพอเราก็เลยแบบไม่ไม่อยากไปเชียร์แบบต่อเยอะ
ครับ
นะครับก็รอจังหวะนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มนิคมนะครับ
นะ ครับ ครับนะช่วงนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับนะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำโดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ อะไรคือคำว่า Divergence นะ Divergence จริงๆนั้นมีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง Divergence จะดูอย่างไรให้แม่นยำต้องดูควบคู่ไปกับสัญญาณอะไรสัญญาณตรงไหนอีกบ้าง มี Divergence แล้วถ้าเกิดมีการเคลียร์ Divergence ขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยมันจะส่งผลอย่างไร ถ้าเจอ Double Divergence เนี่ย เราจะมีความมั่นใจได้เพิ่มมากขึ้นไหม อะไรคือข้อแตกต่างระหว่าง Divergence ปกติกับ Hidden Divergence แล้วแต่ละรูปแบบเราจะนำมาวางแผนในการเทรดกำหนดจุดซื้อ จุดขายทำกำไรที่หนึ่ง จุดขายทำกำไรที่สอง หรือจุดคัดอย่างไร นี่คือความเข้มข้นและเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้นะครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ หลักสูตร Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรล่าสุด รอบสดเจอกันวันเสาร์นี้ครับ ผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ราคา Early Bird นะครับ พร้อมกับหนังสือเล่มนี้ครับ คู่มือเจาะลึกเล่นหุ้นแนวเทคนิค มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มอบให้ด้วย เหลือ สี่ เล่มสุดท้าย แล้วล็อตสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะครับ หามาจนได้และเหลือ สี่ เล่มสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่พลาดไปนะครับ เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ท่านที่ไถ่ถามมาครับ เรื่องของ Digital Assets นะครับนะข่าวเชิงลบต่างๆ มารุมมาตุ้ม ราคาลงโหดิ่งเหวไปเลยนะครับ ตอนนี้ทำท่าจะกลับมา เรายังคงมีความเชื่อว่านะครับ ต่อไปข้างหน้าโลกการเงินเนี่ยมันต้องเดินควบคู่กันไปนะระหว่างเงินดิจิทัล สินทรัพย์ดิจิทัล กับสินทรัพย์ที่อยู่ในเส้นทางปกติอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ ฉะนั้นครับนี่คือ Money Plus Online นะศูนย์ศูนย์หก ถ้าท่านประสงค์อยากจะเข้าไปเรียนรู้ Basic to Digital Assets นะครับนะผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด ช่วงนี้ราคาพิเศษมากๆ สนใจเชิญนะครับ ช่วงนี้นะครับ นอกจากจะได้ในราคาพิเศษแล้วสำหรับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หก Basic to Digital Assets นะครับ เรายังมอบครับหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับนะหนังสือเล่มนี้ครับ The Only Cryptocurrency Investing Book You Will Never Need นะครับ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงการลงทุนคริปโตเคอเรนซี ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง หนังสือเล่มนี้มอบให้นะครับฉบับภาษาไทยมอบให้ด้วยมูลค่าสี่ร้อยบาทเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับเนี่ยคุยกับทาง แอดมิน ได้เลยนะครับคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ